มาอัปเดตพี่เวกับนานากัน วันนี้วันที่สิบสองเนาะพี่เว นานาก็เอ่อพี่สายหยุดพาเข้าไปพบตำรวจเนาะวันนี้ก็หลังจากถูกออกหมายเรียกให้เข้ามาพบกับพนักงานสอบสวน ของเอ่อปอส เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์กับภรรยาคือนางสาวไรบินา หรือนานาหลังจากมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วก่อนหน้านี้ รายงานข่าวแจ้งด้วยว่าเมื่อถึงกำหนดเวลาเข้าพบพนักงานสอบสวนเวไทเทเนียมก็ใช้สูตรเดิมคือแอบเข้าทางด้านหลังของอาคารกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ก่อนจะรีบขึ้นลิฟต์ไปยัง ชั้นที่เก้าซึ่งเป็นที่ตั้งของบก.ปอส และเข้าพบกับพนักงานสอบสวนที่รอสอบปากคำอยู่ทันทีก็คือพี่เวโดนข้อหาร่วมกันฉ้อโกงกับนานา ดังนั้นแล้วอ๋อในการต่อสู้อะไรของเขาเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปแล้วกันแต่วันนี้ เนาะเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาข้อกล่าวหานี้ ดังนั้นแล้วเอ่อใดๆก็แล้วแต่นะคะข่าวที่ออกออกออกมาทั้งหมดเออจริงแล้วพี่สายหยุดเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วแหละเราต้องเข้าใจอีกมุมหนึ่งถึงฉันอาจจะชอบจิกกัดหยุมหัวพี่สายหยุดอะไรก็ว่าไปแต่ว่าจริงแล้วพี่สายหยุดเขาเป็นคนเก่งแล้วก็ เอ่อทุกคนย่อมมีสิทธิ์มีทนายนะคะทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ย่อมมีสิทธิ์มีทนายไม่ว่าจะเป็น เป็นคนดีคนชั่วเป็นโจรเป็น นางฟ้าเป็นนางเอกเป็นทุกอย่างทุกคนมีสิทธิ์มีทนายดังนั้นแล้วอ๋อนานากับพี่เวก็มีสิทธิ์มีทนายทุกการต่อสู้ก็ต้องหาช่องทางทางกฎหมายกันให้ได้ดีที่สุดให้ประโยชน์กับลูกความเอ่อให้ให้เป็นประโยชน์กับลูกความให้ดีที่สุดอะแล้วก็ อันไหนที่แต่พฤติกรรมอย่างที่เราเคยเห็นคือในสิ่งที่พี่สายหยุดเป็นก็คืออันไหนที่เขาพูดได้เขาก็จะบอกแล้วก็อันไหนที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่อะไรที่มันชัดเจนอะไรเงี้ยเขาก็ให้ยอมรับไปแล้วส่วนอันไหนที่มีช่องทางการต่อสู้พี่เขาก็ทำเต็มที่ก็ว่ากันไปค่ะส่วนเราก็เอ่อ มีความเห็นที่ตรงกันข้าม อยู่แทบจะทุกคดีไปซะงั้นนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ว่ากันไป ก็ รอดูนานากับพี่เวต่อไปค่ะ อุ้ย sorry ค่ะลืมพูดภาษาอังกฤษไทยคำอังกฤษคำ goodbye.